สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาวาดรูป Whitty จาก Friday Night Funkin' กันค่ะ อันดับแรกนะคะ วาดส่วนหัวของเขาก่อนเลยเป็นวงกลม ต่อด้วยตาทั้งสองข้างนะคะ เป็นวงกลมค่ะ จะเอียงลงมาหน่อยเพราะเขากำลังเอียงคออยู่ เสร็จแล้วบนลูกตานะคะ ก็จะมีเครื่องหมายกากบาททั้งสองข้างค่ะ ใครที่จะระบายสีนะคะ ส่วนนี้ให้ทำตอนหลัง เพราะว่ากากบาทจะเป็นสีขาวค่ะ เลื่อนลงมาต่อที่ปากของเขากันนะคะ จะเป็นปากแสยะยิ้มกว้างอยู่ค่ะ เห็นฟันครบเลย ด้านบนหัวคิ้วของเขาก็จะมีรอยตรงกลางอยู่นิดหน่อยค่ะ ซึ่งหัวของ Whitty นะคะ ก็จะเป็นระเบิด ดังนั้นเรามาวาดชนวนระเบิดกันเลย ตรงไส้ชนวนก็จะมีลายเป็นขีดๆนะคะ หัวเสร็จแล้วก็มาวาดเสื้อโค้ทให้เขากันเลยค่ะ โดยเสื้อของเขานะคะจะเป็นแขนยาวห้อยลงมาสองข้างเลยค่ะ ตรงปลายเสื้อก็จะเป็นมือห้อยลงมาใหญ่ๆเลยค่ะ ได้แล้วก็เลื่อนขึ้นมาวาดเสื้อกันต่อให้เสร็จค่ะ ต่อมาส่วนขาเขากำลังยืนขาโก่งๆอยู่นะคะ โดยใส่กางเกงขายาว ต่อด้วยรองเท้าผ้าใบให้เขาเลยค่ะ อีกข้างหนึ่งก็วาดเช่นเดียวกันนะคะ วาดเสร็จแล้วก็มาลงสีกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว Whitty แห่ง Friday Night Funkin' ของเราเป็นยังไงบ้างคะ วาดได้กันไหมเอ่ย ใครที่ชอบวาดรูปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดสัญลักษณ์รูปกระดิ่งให้ Bee Cute ด้วยนะคะ ไว้เราจะมาวาดรูปใหม่ๆด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ